สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้สำหรับคนที่อยากจะอายุยืน เป็นคลิปสำหรับคนรักของเรา คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ถ้าอยากให้เขาอายุยืนต้องดูคลิปนี้ครับ เพราะตัวเอกของเราคือคุณตาอายุ ร้อยสี่ ปี คุณยายอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เป็นสามีภรรยากัน สองคนผัวเมียรวมกันอายุเกิน สองร้อย ปีเลย อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง พร้อมไหมครับ ไปดูกันเลย อายุเท่าไหร่ครับคุณลุง ร้อยสี่ ขวบครับผม อะไรนะ ร้อยสี่ ขวบ แข็งแรงมาก และคุณทวดทำกับข้าวให้ใครคนหนึ่งทุกวันเลยนะครับ คือภรรยาของท่านชื่อคุณยายโยอี คุณยายอายุเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ โอ้ แข็งแรงมาก บวกกันแล้วสองคน สองร้อยหนึ่ง ปี และคุณตาอีกคนหนึ่งอายุ เก้าสิบห้า เดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แข็งแรงมากดูดิฮะ และเขามีเคล็ดลับในการทำให้อายุยืนยังไง นี่คือภาพของคนชราเฉลี่ยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีทุกคนมารวมตัวกันออกกำลังกายอะไรกัน และเขากินอะไรกัน มีเคล็ดลับอะไรกันเหรอ มาที่เกียวโต เขตทังโกชิ มาที่บ้านคุณทวด สวัสดีค่ะ คุณทวด ชิมิซังใช่ไหมครับ คุณทวดดูท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็น่ารักมากเลยครับ ท่านชื่อชิมิซึโทมิชิเกะ หูท่านจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ แต่อวัยวะส่วนอื่นดีทั้งหมดเลย ดีทุกอย่าง ขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมที่บ้านหน่อยค่ะ นี่คือภรรยาของผมครับ สวัสดีค่ะ อุตส่าห์มาจากไกลๆเลย ยินดีต้อนรับค่ะ คุณยายชื่อยายโออินะครับ แข็งแรงมาก ได้ข่าวว่าอายุท่านสองคนรวมกันเกิน สองร้อย ปีแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ คำถามครับ เคล็ดลับการอายุยืนคืออะไรคะ ก็เพราะว่าอยู่กันสองคนฮะ ก็เพราะว่าอยู่กันสองคนครับ เกิดอะไรขึ้นทำให้เราคิดว่าอยู่สองคนมันลำบากมากขึ้นหรือเปล่า หรืออยู่สองคนมีความสุขมากขึ้นเพราะอะไร คุณยายบอกโซโนโทริเดสก็คือจริงๆเลยค่ะ การที่อยู่กันสองคนทำให้อายุยืนเราไม่เข้าใจก็เลยขอเอากล้องมาติดติดตามดูเป็นเดือนๆหน่อยได้ไหมเราติดกล้องเรียบร้อยแล้วครับ มาดูชีวิตการเป็นอยู่ของคุณทวดทั้งสองดู เวลา สิบเอ็ดโมงท่านทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว หลังจากกินข้าวเที่ยง ท่านก็นอนพักผ่อนครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆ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 คุณทวดลุกขึ้นมาแล้ว จะไปไหนเนี่ย ไปเปลี่ยนเสื้อค่อมรถโปรดของท่าน ท่านออกมาแล้วไปไหนเอ่ย ใช่แล้วมาที่อุมิก็คือมาที่ทะเล ยืดเสา คันเบ็ดเกี่ยวเหยื่ออย่างคล่องแคล่ว เริ่มตกปลาแล้ว โอ้โห น่าทึ่งจังเลย อายุ ร้อยสี่ ปีตกปลาตกได้แล้วนี่ตกปลาตัวใหญ่ไม่ค่อยได้ มีแต่ปลาตัวเล็กๆ ดูท่าทางไม่ค่อยพอใจ คุณตาก็บอกว่ามีแต่ตัวเล็กๆ ใช่ครับ วันนี้จะเอาไปทำอาหารให้กับคุณยายคุณทวด ใช่ครับ คุณยายคุณทวด ชอบกินปลา วันนี้ก็อยากทำปลาให้กับคุณยายคุณทวด ถ้าตัวใหญ่กว่านี้จะดีมาก กลับมาบ้านแล้ววันนี้ใส่ชุดทำอาหารเต็มยศ นี่ครับกำลังจะทำอาหารปลา เอาปลาที่ตกมา ดูฝีมือของคุณทวดทำได้เก่งมาก คุณทวดบอกเริ่มทำอาหารเมื่อ สิบ ปีก่อน สิบ ปีก่อนก็คือตอน เก้าสิบสี่ นะ เพิ่งเริ่มทำอาหารตอน เก้าสิบสี่ วันนี้ก็คือปลาอาจิทอด และผัดผักหมูมิโซะ พาคุณยายมาที่โต๊ะกินอาหารต้องพยุง คุณยายบอกว่าไงครับมีแต่อาหารน่ากินจังเลยค่ะเรามาเริ่มกินกันอิตาดากิมัส คุณยายเริ่มกินแล้วรสชาติเป็นยังไง อร่อยจังเลยค่ะถูกบอกว่าอร่อยอะดีใจมากเลยครับทวดทั้งสองบอกว่าได้รับการขอบคุณและรู้สึกดีใจและมีกำลังใจที่จะทำวันนี้เป็นวันที่ลูกชายคนโตมาเยี่ยม ลูกชายคนโตอายุเท่าไหร่ไหมครับท่านอายุเจ็ดสิบนะครับมาเยี่ยมคุณทวดแข็งแรงกันไหมธรรมดาแล้วคำว่าอายุเจ็ดสิบนี่คือตัวเองก็เป็นคนที่อายุสูงแล้วนะฮะแต่มีคุณพ่อคุณแม่อายุมากกว่าดูตัวเองอายุน้อยไปเลยครับท่านก็บอกเขาว่าคิดว่าจะรับคุณทวดไปอยู่ด้วยกันไหมคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาหลายลูกชายอายุเจ็ดสิบบอกว่านะฮะถ้าไปแย่งงานของคุณทวดสองคนไม่ให้ทำอะไรเลยไม่ให้เตรียมอาหารจะทำให้คุณทวดไม่มีอะไรทำและทำให้แก่เร็วแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้เร็วแต่คิดว่าก็คือพยายามที่จะไม่ช่วยแล้วให้ท่านทำเองแต่ว่าแอบให้กำลังใจโดยอยู่เบื้องหลังคุณยายบอกว่าฉันมีความสุขมากเลยเหมือนกับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันพึ่งพากันก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยขับรถไป สัมภาษณ์ดู ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องคนชรา มหาอาจารย์โอซาก้าไดอากุมหาวิทยาลัยโอซาก้าไดอากุอินเกี่ยวกับเรื่องนิงเงนเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์นะครับและค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเรื่องคนชราว่าเขามีนิสัยยังไงมีการเป็นอยู่ยังไงถึงอายุยืนท่านบอกครับว่าเคล็ดลับการอายุยืนหนึ่งในนั้นก็คือการมีความสุขระหว่างสามีภรรยาซึ่งกันและกันจะทำให้อายุยืนครับคนที่มีความสุขได้อายุยืนได้ก็เพราะว่าเรามีความสุขระหว่างสามีภรรยามีความผูกพันและผลวิจัยของอเมริกาก็เขียนไว้เหมือนกันว่า สำหรับคนที่มีความผูกพันที่ดีระหว่างสามีภรรยานะครับจะมีการอายุยืนมากกว่าคนธรรมดาถึงสิบปี งั้นเราเอาแต้มคะแนนที่อาจารย์ใช้บ่อยนะครับนี่คืออะไรครับนี่คือความสุขถ้ามีความสุขมากให้ใส่สิบความสุขน้อยก็ให้ใส่ศูนย์นะครับมาดูคุณยายกับคุณตาเขาตอบว่าอย่างไรคุณทวดผู้ชายเก้าคะแนนครับ ฉันสิบคะแนนค่ะโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอแสดงถึงว่าสามีภรรยานี้มีความสุขกันมากกว่าครอบครัวธรรมดามากกว่าวัยทำงานและมากกว่าคนชราทั่วไปเลยเอาเทปที่ขออัดมาจากที่บ้านมาให้ท่านอาจารย์มาวิเคราะห์มาวิจัยกันดู ว่ามีเคล็ดลับตรงไหนอีกก่อนอื่นท่านอาจารย์จับเคล็ดลับการอายุยืนของคุณทวดคนนี้จากการตกปลาอาจารย์สนใจคำพูดของคุณทวดผู้ชายก็เพราะว่านะครับทางคุณทวดผู้ชายสนใจที่จะทำอาหารให้กับคุณอกซังภรรยา นี่คือจุดทำให้เชียวเซพอยต์โตนะครับทำให้มีความสุขตรงนี้ครับข้อที่หนึ่งก็คือการคิดถึงคนอื่นพยายามจะทำให้คนอื่นมีความสุขให้ได้นักวิจัยใส่ใจข้อที่สองคือโทรศัพท์เข้ามา ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้น คุณโทมิชิเกะรับโทรศัพท์ แต่หูตึงไม่ได้ยิน ให้คุณภรรยารับโทรศัพท์ เพื่อที่จะไม่ให้คุณทวดผู้ชายรู้สึกรำคาญ และทางภรรยาก็จะพยายามอธิบายให้กับ คุณทวดผู้ชาย นี่ก็คือจุด เซียวเซ point นะครับก็คือจุดสร้างความสุขเลย เคล็ดลับการที่จะมีอายุยืนข้อที่สองคือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงของอีกฝ่ายหนึ่ง โดยไม่รู้สึกเครียด นักวิจัยสนใจคุณทวดสองท่านนี้กินข้าวชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติ
อร่อยมากเลยค่ะ รู้สึกขอบคุณมากเลย ท่านอาจารย์ก็บอกว่า Double Shiawase Point คือจุดความสุขทวีคูณวิธีการคือการบอกความขอบคุณให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง นั่นก็หมายถึงการให้ของขวัญให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง และการขอบคุณจะทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขให้กับตัวเองด้วย ถึงเรียกว่า double ความสุข ดังนั้นสองคนจึงมีความสุขพร้อมกันได้ สรุปเคล็ดลับการทำให้อายุยืนข้อที่สามก็คือการขอบคุณอีกฝ่ายหนึ่ง และอาจารย์นักวิจัยได้สนใจอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากกว่านี้ มีวันหนึ่งซึ่งสองท่านออกไปทำธุระข้างนอกที่เดซยายเดินไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ช่วยพยุงลงมาสถานที่ดูแลคนชราเพื่อที่จะมาคลายเครียดคุณโทมิชิเงะชอบร้องเพลงมากนะครับ ทางอาจารย์สนใจตรงนี้ครับ ตอนที่กำลังจะเริ่มร้องเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตรงนี้แหละ ตรงจังหวะนี้แหละครับ ตรงจังหวะที่กำลังจะเริ่มร้องออกมานะครับ เธอเอามือแตะให้กับสามีบอกว่านี่คือจังหวะร้องเพลงแล้วนะ เอามือช่วยบอกจังหวะอย่างนิ่มนวล คนธรรมดาทั้งสองคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าเป็นการเตือนกันเป็นการช่วยเหลือกัน การที่ทำแบบนี้ได้แสดงว่าในทุกจังหวะในการใช้ชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ มาถามตอนท้ายว่าชีวิตในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง คุณยายบอกว่าเพื่อนๆบอกว่าจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ฉันเองไม่คิดอย่างนั้น อายุเยอะแล้ว ฉันไม่เคยคิดว่าจะตายเลย เพราะว่าตายไปแล้วมันไม่มีอะไรดีหรอก การใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้มีทั้งทุกข์ทั้งสุขนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง การใช้ชีวิตอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย นั่นแหละคือความสุขของการใช้ชีวิตสำหรับคุณทวดผู้ชายบอกว่า ผมอยากจะมีชีวิตยาวๆเพื่อที่จะดูแลคุณยายต่อไปให้นานให้ได้ ขอให้คุณทวดทั้งสองมีอายุยืนนานๆ เป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรานะครับ
ผมจะให้ของขวัญเพื่อนๆสำหรับคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนของผมในแอดฟูจิฟูจิสกิจะให้อะไรครับหนึ่งคุณมี ดี เอ็น เอ แบบไหน สามารถย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ดี หรือสามารถย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ไม่ดี คุณมี ดี เอ็น เอ แบบไหน สามารถเข้าไปดูวิธีการได้นะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือของว่างที่กินแล้วลดมะเร็งนี่ผลวิจัยก็มีครับในการคือจังหวะการกินข้าวกินแบบไหนมีผลต่อการเป็นมะเร็ง แล้วก็อีกอันนึงคือเคล็ดลับอายุยืน สิบ ปี เพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนของผมได้นะ แอท เอฟ ยู เจ ไอ เอฟ ยู เจ ไอ เอส เอ เค ไอ โอเคถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์นะครับ แล้วก็กดดาวกดไลค์เยอะๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนไทยหลายคนเลยครับ โอเค แล้วเจอกันครับเพื่อนๆ